สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูงานพิธีรับสัญลักษณ์วิชาชีพของพยาบาลนะคะนี่ก็จะดูพาดูเพื่อนๆนะคะ
คือแบบซูมใกล้ไปปะ
เอ๊ะไอ้ด้านหลัง นี่นะคะ อ้าวเหรอไม่เร็วไม่เร็ว เราก็จะพาไปดูด้านหน้านะคะ ไปกล้องหน้าละกัน นี่นะคะ
อ้าวผิดทาง อุ๊ย
นี่นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ทางนี้เหรอครับ ร้อนมากครับ แต่ก็เต็มที่นะครับวันนี้
นี่ทุกคนตื่นเต้นกันหมดเลยนะคะ
สวยไม่สวยนี่ก็อีกเรื่องนึงนะโอ้บีด้า ภาพสวยอ่ะ
นี่นะคะเราก็ ไปดูน้องชุดฟ้าขาวกันดีกว่า นะคะก็เป็นชุดฟ้าขาวอยู่ด้านหน้านะคะ
ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกร้อนมากแต่ก็ทำเพื่อน้อง
อันนี้คือด้านหน้านะคะ เราจะลอดซุ้มมาตรงนี้นะคะ จะไปด้านหลังแล้วนะ
ขอเล่นหลายที
ร้อนไหมคะ
ไปอินโดมานะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ด้วยนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะคะ ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ฮะเดี๋ยวเอาใหม่อะไรนะ อีกรอบนึง
ชาชาหรอ
แปลว่าอะไรคะ เป็นภาษาอะไรคะ
เป็นเพลง เป็นเพลงไง เพลงเก่าไง วันนี้วันรับหมวกน้องเนาะดีใจจัง
โอเคค่ะ แล้วก็ไปดู วิวกันแล้วนะคะ ก็มีผู้ปกครองมาทุกคนมายืนรอกันเต็มเลยนะคะ เราก็แอบเซอร์ไพรส์น้องนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเราจะมาไม่ได้นะวันนี้ก็ เซอร์ไพรส์น้องๆเต็มที่มาให้ได้นะคะ ก็ อยากให้น้องๆทุกคนรู้ว่า พี่ๆทุกคนรักน้องนะคะบ๊ายบาย
อุ๊ยพึ่ง
ฮะ
รักเหมือนกันนะ
เดี๋ยวน้องอาจจะถอดกล้องไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้นะคะเราก็พาไปดูน้องปฏิญาณตนต่อหน้าสมเด็จย่าของเรานะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพอสแล้วก็รอต่อไปค่ะ
เอ ระวังซองขาวหายนะ
อ๋อ จะโดนทัวร์ไปเนี่ย นักศึกษา พยาบาลบรมราชชนนี ราชบุรีมีน้ำจิต มันดัง มีความรู้คู่คุณธรรมเป็นผู้นำกล้าหาญอดทนก้าวไกลไปสู่สากลเพื่อพัฒนา รักการงานรับผิดชอบดี
มัน
สามัคคีชีวิตเพียรหมั่นศึกษา นอบน้อมประพฤติดีงามนำความรู้สู่ปวงประชา มีจิตเปี่ยมกรุณาปราณี พวกเรา นักศึกษาทั่วคน รำลึกตนยิ่งในเกียรติและรักศักดิ์ศรี พระมหากรุณาบรมราชชนนีพระนามแห่งพระองค์ท่านมีมหามงคล เทียบคง จริยธรรม
เสียงหายเสียงหาย
ลำลึกธรรมมันดวงกมล เทิดชูชาติ รักษาเกียรติงามพระกร พยาบาลศักดิ์ศรีวิมลชั่วนิรันดร์
ไม่มีน้องเรา
กินหนมกินหนม
เดินไม่สวยอะทำไมเดินอย่างนี้อะ
มันเร็วนะ เขาไม่รอกันแล้วหรอ ไงมาแล้ว
มาแล้ว นี่ไง
เป็นพยาบาลที่
ดีเลิศล้นเปี่ยมเมตตากรุณาทุกคนมีจิตใจกุศล
อุทิศตน น้องตระกูลค่ะ เพื่อการุณผู้ทุกข์ยากชีวิตลำบากโลกภัยแสนทุกข์
ช่วยของชนให้สิ้นทร
ไม่ต้องรีบเดินค่ะดูสวยๆ
ระหว่างการให้มันเสียระบบนี่เอง
หมั่นศึกษาช่วยน้องร้องหน่อย นอบน้อมรำพึง นำความรู้สู่ปวงประชา มีจิตเปี่ยมกรุณาปราณี
เม ตุ๊กตา
นี่นี่นี่ เม เย่
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่น้องอายน้องอายเอ้ยน้องทรายเออ ดอกไม้ได้ยังดอกไม้ ดอกไม้อ่ะ ไปไปไปกัน
เราเพิ่งนะใส่ตุ๊กตาไปแล้วกัน
เฮ้ยหรือว่าเกียวต้องให้บิ๊ก ให้เมย์ดิ
ใช่เกียร์ต้องให้บิ๊ก
เกียวให้เมย์
หนูให้บิ๊ก
เออ
แต่ว่าแล้วทำไมน้องมันไม่ได้มองไม่เห็น
น้องไม่ได้ดอกไม้อะหาไม่เจอป่ะ
แป้ง
ไม่เป็นไรรอให้น้องบิ๊ก
เดี๋ยวรอน้องบิ๊ก เดี๋ยวรอให้น้องบิ๊ก
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
น้องไม่เห็นว่าแล้ว
ชัวร์เลยบิ๊กไม่ได้ใช่ไหม
ใครอ่ะของบิ๊ก เอาเราใครให้มาเนี่ย น้องนี่น่าแจ่มกันทุกคนเลย
อย่าเพิ่งไปน้องก็ยังไม่มา น้องยังไม่หมดอย่าเพิ่งไป เร็วๆ อย่าเพิ่งไปน้องยังไม่หมดเลย
กว่าราโอจะเดินมาถึง
น้องบิ๊กขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มีอีกตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แป้งปะ
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการรับอะไรนะรับสัญลักษณ์วิชาชีพของพยาบาลนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนเนาะมีความตั้งใจอดทนแล้วก็ขยันในการทำงานนะคะก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะพี่ๆก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากว่าให้คำปรึกษาคำแนะนำต่างๆนะคะบ๊ายบายรักน้องๆ31